สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ลั่น กลางครม.อย่าให้สภาล่ม หลังฝ่ายค้านจ้องนับองค์ประชุมตลอด กำชับ แต่งตั้งบอร์ด เน้นคนทำงาน รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีช่วงต้นการประชุมครม.ผู้ช่วยเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีได้รายงานสิ่งที่วิปรัฐบาลประสานขอความร่วมมือมายังครม.ว่าขอให้พิจารณาการรักษาองค์ประชุมสภา เนื่องจากฝ่ายค้าน จะนับองค์ประชุมอย่างต่อเนื่อง จึงขอให้เตรียมความพร้อมการลงมติ อย่างพร้อมเพรียง ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำชับกับที่ประชุมครม.เรื่ององค์ประชุมว่า ขอความร่วมมืออย่าให้องค์ประชุมล่มเด็ดขาด รัฐมนตรีก็ต้องเข้าร่วมประชุมด้วยในทุกกฎหมาย และฝากพรรค ร่วมรัฐบาลด้วยนอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังพูดถึงการพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรบว่าด้วยพรรคการเมืองว่าเรื่องของการจัดทำกฎหมายลูกให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายเมื่อครม.ส่งไปแล้วให้สภาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ทั้งนี้ในที่ประชุมระหว่างการพิจารณาวาระการแต่งตั้งโยกย้ายพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวกับที่ประชุมว่าบอร์ดทั้งหลายไม่เอาคนที่วิ่งเต้นอยากได้คนที่มีความรู้ความสามารถในการทำงานจริงๆโปร่งใสตรวจสอบได้จะเสนอแต่งตั้งใครมาก็ รับผิดชอบในการตรวจสอบประวัติให้ดีด้วย ส่วนช่วงท้ายการประชุมพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถึงเรื่องวัคซีนว่า ถ้าเรามีวัคซีนเพียงพอให้เราคิดเรื่องการบริจาคให้กับประเทศเพื่อนบ้านขณะนี้ไทยได้รับการบริจาควัคซีนอย่างต่อเนื่องโดยได้รับ บริจาควัคซีนโมเดอร์นาจากสหรัฐอเมริกาส่วนฝรั่งเศสจะมี การบริจาควัคซีนไฟเซอร์อีก 400,000 โดสสำหรับวัคซีนโมเดอร์นานั้นจะให้ฉีดเป็นบูสเตอร์เพราะหากเอามาฉีดเป็นเข็มแรกจะมีปัญหาเพราะวัคซีนดังกล่าวไม่ได้เป็นวัคซีนหลักแต่เป็นวัคซีนทางเลือก ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมย้ำสสพลังประชารัฐให้คุมเสียงในสภาชี้หากสภาล่มบ่อยเจอกดดันให้ยุบสภาแน่ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ทำการพรรคพลังประชารัฐได้ประชุมสสพรรคโดยมีนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคทำหน้าที่ประชุมในช่วงแรกโดยชี้แจงเรื่องระเบียบวาระการประชุมสภาระหว่าง 24 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้ ให้ที่ประชุมรับทราบพร้อมย้ำสมาชิกและขอให้รัฐมนตรีเข้าร่วมประชุม ต่อมาเมื่อเวลา 15:30 น.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางเข้าพรรค เพื่อหารือกับบรรดารัฐมนตรีและแกนนำของพรรคที่ชั้น 21 มีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังและรองหัวหน้าพรรคนายไพบูลย์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาและเลขาธิการพรรค พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค จากนั้น พลเอกประวิตรเข้าร่วมประชุมสส ด้วยกล่าวหยอกล้อก่อนเริ่มการประชุมว่าถ่ายรูปเสร็จและให้ออกไปเลยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอยู่ไม่ได้ผู้สื่อข่าวถามถึงระเบียบวาระในการประชุมครั้งนี้พลเอกประวิตรตอบกลับว่าเรื่องของผมก่อนให้ผู้สื่อข่าวออกจากห้องประชุมสส โดยใช้เวลาประชุม30นาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าในที่ประชุมได้แจกเอกสารกรอบแนวคิดการกำหนดนโยบายแผนงานโครงการของพลังประชารัฐเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งและเตรียมจัดทำเป็นยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐเศรษฐกิจพัฒนาประชามีสุขธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ประเทศชาติมั่นคงโดยเรื่องเศรษฐกิจพัฒนาเน้นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเช่นโครงการบัตรเครดิตเกษตรกรประชารัฐถูกใจวงเงิน 50,000 บาทต่อครัวเรือน การส่งเสริมนวัตกรรมและเทคโนโลยีเช่นการขับเคลื่อน นวัตกรรมด้วยข้อมูล กระจายงบประมาณและทรัพยากรเช่นโครงการประชารัฐระดับตำบล ตำบลละ 20 ล้านบาท ประชามีสุขเช่นต่อยอดสวัสดิการของรัฐ สนับสนุนการเข้าถึงภาครัฐ สร้างโอกาสทางการกีฬาเช่นส่งเสริม e-สปอร์ตสำหรับเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเช่น ส่งเสริมและต่อยอดเศรษฐกิจสีเขียวและด้านประเทศชาติมั่นคงมีการสร้างความตระหนักรู้ ในความสำคัญของสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนเช่นปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับและส่งเสริมการจัดกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม โครงการ นิยมไทยหัวใจเดียวกันภาครัฐทันสมัยและมีประสิทธิภาพเช่นการเพิ่มช่องทางแจ้งข้อมูลหรือเบาะแส การกระทำผิดและทุจริตของเจ้าหน้าที่โครงการคนดีต้องมีที่ยืน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมพรรคพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคได้กำชับสสของพรรคให้เข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรและอยู่จนเลิกประชุมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาองค์ประชุมหรือสภาล่มตามมาโดยขอให้ทั้งสสและรัฐมนตรีของพรรค มาประชุมสภา ทั้งนี้ในที่ประชุมเมื่อ ต้องมีการนับองค์ประชุม จะปริ้นรายชื่อสสออกมาดูและจะส่งให้พลเอกประวิตรดูว่ามีรัฐมนตรีหรือสสคนไหนขาดประชุมและเป็นของพรรคการเมืองใดบ้างในพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่เฉพาะพรรคพลังประชารัฐเพียงพรรคเดียวโดยพลเอกประวิตรกำชับหลายครั้งและพูดทิ้งท้ายว่าถ้าองค์ ประชุมล่มบ่อยๆก็จะโดนบอกให้ยุบสภา
ความคืบหน้าล่าสุด ศุภชัยลั่นทำไมต้องยุบสภา ยืนยันนายกบอกไม่ยุบ ชี้ต้องแก้กฎหมายลูกก่อน ขอให้ใจเย็นๆ 22 พฤศจิกายน 2564 นายศุภชัย ใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อ และนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีหลายฝ่ายจับตาดูว่าอาจมีการยุบสภา หลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2564 ว่าทำไมต้องยุบสภา มีเหตุผลอะไร ในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย เหตุที่จะต้องยุบสภาคือ สภาผู้แทนราษฎรไม่อยู่ในฐานะที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อีกต่อไป ด้วยอำนาจการยุบสภาเป็นของนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้การยุบสภาก็ เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ใช่หรือไม่ คำถามคือวันนี้สภาไม่ได้มีปัญหา ที่ จะต้องยุบ ส่วนกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขเรื่องของระบบเลือกตั้งใหม่นั้น จะต้องมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติพรบอีก2ฉบับคือร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง และร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่ออกมา แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะมีผลบังคับใช้แล้วแต่ยังไม่มีกฎหมายลูกที่จะรองรับได้ตามรัฐธรรมนูญดังนั้น ต้องแก้กฎหมายลูกก่อน เมื่อแก้ไขกฎหมายลูกแล้วกฎหมายจะมีผลยังไง ก็ยังไม่รู้ จึงยังไม่ถึงเวลาที่จะยุบสภาอีกทั้ง อำนาจการยุบสภาก็อยู่ที่นายกซึ่ง นายกบอกว่าไม่ยุบจึงสรุปว่า ไม่มีเหตุที่จะต้องยุบสภาแต่ประการใดนายศุภชัยกล่าว เมื่อถามถึงความคืบหน้า การจัดทำร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งและพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนายศุภชัยกล่าวว่ายังไม่ทันร่างเลยจะเข้าสภาได้อย่างไรซึ่ง ต้องว่ากันไปตามลำดับวันก่อนตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลก็เพิ่งประชุมกันนัดแรกว่าจะมีการเสนอร่างเหล่านี้มายังไม่ทันเริ่มเลยจะให้เข้าสภาแล้วขอให้ใจเย็นๆเมื่อถามถึงความพร้อมของพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งด้วยระบบ บัตรเลือกตั้ง2ใบ นายศุภชัยกล่าวว่ากติกาเป็นอย่างไรก็ต้องว่าไปตามนั้น